สวัสดีครับพี่น้องนะครับผม แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน OFFICIAL นะครับ มาฮอดจอดถึงครับพี่น้อง ด้วยความรักและความคิดถึงนะครับผม ตอนนี้เฮามาฮอดบ้านผู้ใด มาจอบเบิ่งพี่น้อง มาจอบเบิ่งบ้านลูกสาว ป๊าด เป็นรูปเป็นร่างเป็นเฮือนเป็นซานแล้วพี่น้อง ดีใจนำลูกเต้า โอ้ย บ่น่าเชื่อ นี่ล่ะพี่น้อง บุญวาสนามึงแน่พัด ป๊าด พี่น้องครับ ที่สุดของคำว่าบุญวาสนาเด้อพี่น้องเนาะ รถเพิ่นสิแซงเฮา เฮาก็ให้เพิ่นแซงก่อน ป๊าด พี่น้องครับ บ่น่าเชื่อ เราต้องเข้ามาเบิ่งก่อน อันนี้บ่ได้บอกไผเด้อพี่น้อง ป๊าด พี่น้องครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้ว เฮือนอีหล่าข้อย ป้านาง สวัสดี ข้อยมาแต่บ้าน ข้อยสิไปพุ้น ข้อยเลยแวะมา มาเบิ่ง ป๊าด เป็นเฮือนแล้วตัวนี้ แม่บ้านเด้ อ๋อ ป๊าด พี่น้องครับ อุ้ย เป็นรูป เป็นรูปเป็นร่างแล้ว มาลอยเด้ มาลอยเบิ่ง พี่น้องครับ บ่น่าเชื่อ ป๊าด ห้องอีหล่าเพิ่น น้ำตาสิไหลนำ พุ้น พี่น้อง สุดยอดเลยครับ เบิ่งเอาอย่างเดียวครับพี่น้อง บ่มีคำสิเว้า โด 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 โอ้ โอ้ ป๊าด ดีใจนำลูกเต้า สุดยอดหลายพี่น้อง พอดีแหละเปิดวงปีหน้า เปิดวงปีหน้าก็ได้อยู่ อีกเดือนกว่าก็แล้วนะ โด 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 เอ้ย พระเอกเนาะ มึงเป็นพระเอกติ หือ หือ ถ่ายให้ดูทุกซอกนะวันนี้ บ๊ายบาย สิกลับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ เอา รายงานนะครับพี่น้องครับ นี่คือบ้านลูกสาว ใกล้จะเสร็จแล้ว โพดแล้วพี่น้อง โพดแล้ว โพดแล้ว บรรยากาศดีมากเลย โอ้ ทางนั้นก็สร้างสนั่น ทางนี้ก็ทุ่งนา บรรยากาศดีสุดๆ หลังละ 3 ล้านพี่น้อง อ้าว ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่ช่วยกันสร้างฝันให้ลูกสาวได้เป็นจริงครับ สุดยอดมาก สุดยอดจริงๆ ครับ ข้างล่างก็เก็บของได้พี่น้อง โดก็นำก้นดีดีเนาะโดเนาะ โด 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 อะโด โด โด บักโดก็เป็นไกด์ดีดี ย่างนำหน้า เป็นไกด์แน่นี่ โด พู้นน่ะ พี่น้องครับ ประตูหลังก็มีครับพี่น้อง หนึ่งห้อง สองห้อง สามห้อง สี่ห้อง ห้าห้องโถง ป๊าด สุดยอด เบิ่งอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด อีกห้องหนึ่ง ยอดมากเลยครับ ยอดเยี่ยมมากเลย ไม่มีคำไหนจะพูดนะครับ เว้าแน่โด เว้าแน่ โด มานี่ โด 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 ห้องน้ำ โอ้ สุดยอดครับ ครับ ขอบคุณกำลังใจครับ อากาศดีมากๆ เลย โบ โด เดี๋ยวจักหน่อยค่อยขึ้นไปเบิ่งเทิง คลิปต่อไปนะครับ โด ออกมาแม่ โด ขอบคุณพี่น้องป้องปาย เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ